ชีวิตแม่ก็คือรวยมาโดยตลอด
ไม่เคยลำบากนะ
ถึงปัจจุบันก็ไม่เคยลำบาก
ก็ไม่เคยลำบากตอนแม่เสียก็ผัวเลี้ยงต่อ
คือ อ๋อคือแม่เสียก็มีผัวเลี้ยงต่อ
ใช่
คนปัจจุบัน
คนนี่อยู่นานเลย
คนนี้เหรอแม่
คนนี้
คนนี้คือคนที่เลี้ยงดูแม่
10 กว่าปีแล้ว
ให้เงินใช้
ใช่ไปอยู่บ้านเขาเลย
แม่ไม่ให้เงินเขา
เราไม่มีบ้านเราไม่มีเงินเราไม่มีบ้านอยู่เนี่ย
เอาแล้วแม่บอกว่าแม่คนรวย
อันเนี้ยนะคนถามเข้าใจ ตอนสัก5-6 ขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอะความจริงมันต้องกิ้ง
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน
มันต้องกิ้งหล่นไงแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสัก5-6 ขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งมันต้องกิ้งหล่นไงแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้ง
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน
มันต้องกิ้งหล่นไงแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสัก5-6 ขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้ง
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน
มันต้องกิ้งหล่นไงแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสัก5-6 ขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้นตอนสัก5-6 ขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งแล้วบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งมันต้องกิ้งหล่นไงแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสัก5-6 ขวบอะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอะความจริงมันต้องกิ้ง
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน
มันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์
ตอนสัก5-6 ขวบอ่ะหลังบ้านมันเป็นบ้านคนจีนแล้วแบบ แถวพันนกอ่ะเนาะมันเป็นลาดไปเป็นพื้นไม้แล้วเราถือส้มมันกิ้งเราบอกว่าหยุด เดินไปดูมันหยุด
อะไรหยุด
ส้มหยุดหยุดโดยไม่มีอะไรกั้น
อ้าวก็ไม่เห็นจะเป็นไร
แบบมันหยุดเองอ่ะความจริงมันต้องกิ้งมันต้องกิ้งหล่นนะแล้วมันกำลังจะหล่นน้ำอ่ะ
ไม่มันกิ้งกิ้งอยู่พอสั่งหยุดมัน พอสั่งหยุดก็หยุด
เออ
พอเราบอกให้หยุดมันหยุดอันนั้นเป็นความทรงจำตอนเด็กว่า
แล้วก็เชื่อเลยว่าตัวเอง
ฉันโดนงูรัด
มีอิทธิฤทธิ์